สรรหาที่ดินใกล้เคียง
ที่วันนี้ค่ะ ท่านอธิบดีกรมประมง
วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง นายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายมานพหนูสอน รองอธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ผู้แทนชุมชนประมงท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ และเข้าร่วมกิจกรรม ณ ท่าชัยยุทธ ตำบลช้างใหญ่ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้องคมนตรีได้เดินชมนิทรรศการ โครงการจากน้ำพระทัย สู่สายใยปวงประชา และร่วมการเสวนาเรื่องกุ้งสมเด็จ จากพระมหากรุณาธิคุณ สู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ร่วมกับผู้แทนชาวประมง และผู้แทนกรมประมง พร้อมทั้งมอบพันธุ์สัตว์น้ำแก่ผู้แทนชาวประมงจำนวน ห้า ราย จากนั้นปล่อยขบวนเรือขนพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำในชุมชน และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่ กุ้งก้ามกรามจำนวน หนึ่งล้านสองหมื่น ตัว และพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน สองแสนหนึ่งพันเก้าสิบสาม ตัว ประกอบด้วย ปลาตะเพียนทอง หนึ่งแสน ตัว ปลาตะเพียนขาว ห้าหมื่น ตัว ปลาสร้อยขาว ห้าหมื่น ตัว ปลาชะโอน หนึ่งพัน ตัว และปลาบู่ เก้าสิบสาม ตัว รวมจำนวน หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสาม ตัว ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการสืบสานรักษาและสนองพระราชสวนี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชดำริให้กรมประมงฟื้นฟูพันธุ์ปลาไทยให้กลับมามีจำนวนมากขึ้น และอนุรักษ์ปลาหายากไว้ รวมไปถึงฟื้นฟูและช่วยขยายพันธุ์กุ้งก้ามกราม ให้คืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นแหล่งอาหารและสร้างรายได้ให้กับประชาชน
ท่านจรัลธาดา กรรณสูต รองผู้ว่าพระนครศรีอยุธยาที่นี่ สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในวันนี้ประกอบด้วยได้แก่ หนึ่ง ปลาตะเพียนทองจำนวนหนึ่งที่สำคัญก่อเกิดอาชีพได้
พระนางเจ้าพระบรมราชินี สิริกิติ์พระบรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ <coughs> ต่อไปนะฮะ ยังไม่หยุดยั้งนะครับ เพื่อ
ปกติครับ แต่ว่าถ้าจะผสมพันธุ์เหมือนที่พอโยเซนก็พูดก็ต้องอพยพมาที่ที่ปากแม่น้ำแต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการสร้างเขื่อน
ไม่เคยเห็นนะฮะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คว่ำเนี่ย สามแสดงว่าเขาสามารถจะมาอยู่ในน้ำจืดได้แล้ว นะฮะ
อำเภอบางไทร ประมงบ้านเกาะใหญ่ ตำบลไม้ตรา อำเภอบางไทร ประมงชุมชน กลุ่มผู้ทำการประมงบ้านเกาะใหญ่ ตำบลไม้ตรา อำเภอบาง ตกกุ้ง ตำบลบ้านโพ อำเภอบางปะอิน กลุ่มอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และทีมผู้บริหารอยู่ด้านข้างนะครับผม เมื่อเมื่อพร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกดปุ่มให้สัญญาณปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและขบวนเรือขนพันธุ์สัตว์น้ำครับขอเรียนเชิญครับ และนี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศท่านองคมนตรีท่านประธานในพิธี ท่านอธิบดีกรมประมง
ในวันนี้นะคะ ค่ะ มีอ่า โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสาม ตัว ประกอบด้วยพัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่แสดงให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยทรัพยากรธรรมชาติครับ
ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยปัจจุบันดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอย่างต่อเนื่อง ปีละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านตัว โดยเฉพาะ